ดูเหมือนว่าเรื่องราวของละคร น้ำผึ้งขมกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงนี้ ด้วยการแสดงของนักแสดงหนุ่ม โดม ปกรณ์ ลัม ในเรื่องนี้ทำให้เรตติ้งของละครกำลังขึ้นเรื่อยๆ และเขากำลังเติมเต็มความหวานในเรื่องการแสดงบทบาท คุณปุ๊ แม้ว่างานจะยุ่งยาก ในขณะที่ละครกำลังถล่มทลายเรตติ้งอย่างแรงกล้าก็เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายสำหรับ โดม เขาเผยให้ทราบว่าเขาแสดงบทในละครนี้ด้วยความตั้งใจสูง และเชื่อว่าทั้งเขาเองยิหวาและทีมผลิตทุกคนก็ทำงานอย่างหนักแน่น เขายังกล่าวว่านี่ยังแค่เริ่มต้นเท่านั้น ยังมีเรื่องราวอีกมากที่จะเกิดขึ้นผมยิหวาและทุกๆมีมทุกคนเข้าใจกันอย่างดี พวกเราทุกคนเหนื่อยกัน แต่เราไม่ออมมือพอเราเริ่มออมมือผู้กำกับก็จะรู้ทันทีว่าเป็นการแสดงที่ไม่จริงใจ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นไปอย่างจริงใจ ซึ่งก็เป็นกำลังใจของทุกๆมีมที่เข้ามาช่วยในการตัดต่อ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนพลาด การทำงานที่ยุ่งยากของ โดม ไม่ได้จบลงที่นี่การทำธุรกิจเสื้อผ้าของ เมทัล สุขขาว ก็เพิ่มขึ้นไปอีกพวกเขาต้องทำงานร่วมกันและมีการสื่อสารระหว่างกันอย่างใกล้ชิด พวกเขาตื่นนอนเพื่อเจอหน้ากันและบอกรักกันทุกวัน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าสนใจและน่าติดตาม แต่ที่น่าสนใจกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง โดม และยิหวา จะไปสู่ทิศทางใด การทำงานที่ยุ่งยากและการสื่อสารที่ถี่ถ้วนจะนำพาเรื่องราวนี้ไปสู่ทิศทางใด อย่าลืมติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มีข้อคิดเห็นอย่างไรกับการแสดงของ โดม และความสัมพันธ์ระหว่างเขาและยิหวา ในละครนี้